สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ในเดือนมกราคมครับผมกับผมอาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของท่าน ว่าในเดือนมกราคมนี้ การเงินของท่านจะเป็นเช่นไรนะครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า U ขึ้นมานะครับ ผมจะบอกเลยว่าคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนมกราคมนี้ให้ระวังปัญหานิดนึง ให้ระวังปัญหาการเงินที่จ่ายติดขัด การเงินติดลบ หรือสภาพการเงินในช่วงนี้อาจจะมีการหมุนไม่ทันอยู่นิดหน่อยนะครับ ให้ระวังว่าจะมีคนรอบๆข้างครับ คนรอบๆตัวเนี่ยอาจจะมาเบียดเบียนเงินเราจนทำให้เราเนี่ยเกิดอาการทุกข์ร้อนหรือเหนื่อยใจได้อยู่เหมือนกัน ดวงนี้นะครับให้ระวังบุคคลที่เป็นผู้หญิง ผิวคล้ำๆและใหญ่ๆครับ จะนำพาให้ตัวเราเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของการเสียเงินเสียทองได้นะครับ บอกมาอย่างนั้น หากต้องการรู้เกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติม สามารถติดต่อรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก พบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ